รู้ทันความไม่เที่ยง นะครับรู้ทันความไม่เที่ยง เพราะว่าความไม่เที่ยงนั้น มีอยู่ตลอดเวลานะครับเหมือนถนนลื่นฝนตก นะครับมีตลอดเวลา รู้ทันความไม่เที่ยงของชีวิตนะครับที่ มีสังขารร่างกายจิตใจรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ รู้ทันความไม่เที่ยงความเปลี่ยนแปลงความไม่แน่นอนของชีวิต ของสังขารของร่างกายของจิตใจ ของธาตุดินน้ำลมไฟอากาศวิญญาณของขันธ์รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ของอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์นะครับเมื่อรู้ทันความไม่เที่ยงของธาตุขันธ์อายตนะ ชีวิต ก็ให้วางเฉยนะครับไม่ต้องไปทุกข์ร้อนไม่ต้องไปฟุ้งซ่านไม่ต้องไป กังวลไม่ไปห่วงยึดติดเพราะธรรมชาติสังขารสิ่งเหล่านี้มันเสื่อมมันเกิดดับ มันเจริญและเสื่อมมีและหายไปมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาทุกขณะ การที่เราวางเฉยต่อความไม่เที่ยงความไม่แน่นอนความเปลี่ยนแปลงในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดได้นะวางเฉยต่ออนิจจังความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความเป็นอนัตตาที่เราฝืนบังคับไม่ได้มันต้องเป็นเช่นนั้น อยู่แล้วในสังขารทั้งหลายที่เรียกว่ากรรมเก่าบ้าง เรียกว่าสังขารเสื่อมบ้างนะครับเรียกว่าทุกข์ที่มีประจำสังขารบ้างนะครับ หรือว่าวิบากของสังขารบ้าง ดังนั้นการ รู้ทันความไม่เที่ยงนะครับความเป็นอนิจจังนะครับ รู้ทันอนิจจังความไม่เที่ยง เมื่อรู้ทันแล้วก็วางเฉยนะครับวางเฉยต่ออนิจจัง เพราะถ้าเราไม่วางเฉยต่ออนิจจัง ความไม่เที่ยงความไม่แน่นอนความเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราจะทุกข์นะครับทุกข์เพราะว่ามีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเราก็จะทุกข์ตลอดเวลาแต่ถ้าวางเฉยเพราะรู้แล้วว่ามันเป็นเช่นนั้นมันเป็นเช่นนี้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แบบนั้นแบบนี้ ก็เลยไม่เป็นไรธรรมดาเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องของชีวิตเรื่องของสังขารเป็นเรื่องของธาตุขันธ์อายตนะเป็นเรื่องของโลกของธรรม ซึ่งการที่เรารู้เรื่องเข้าใจนะครับก็วางเฉยต่ออนิจจังในสังขารทั้งหลาย ในสังขารในธรรมทั้งหลายในโลกทั้งหลาย เพราะว่าเมื่อเรา วางเฉยต่ออนิจจังเพราะรู้เท่าทัน นะครับรู้แจ้งรู้ชัดรู้ตามความเป็นจริงในสังขารทั้งหลายที่ไม่เที่ยงนามรูปที่มันเกิดดับไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานะครับ รู้ทันของความเป็นสังขาร นะครับก็ไม่แทรกแซงไม่พยายามฝืนสังขารหรือว่าไม่พยายามที่จะไปอยาก ให้ธาตุขันธ์อายตนะที่มันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ยเป็นอย่างใจ นะครับอย่างที่ต้องการอย่างที่ปรารถนา ฉะนั้นการรู้เท่าทัน รู้เท่าทันอนิจจัง นะครับหรือว่าปล่อยวางอนิจจังวางเฉยได้ นะครับในอดีตปัจจุบันอนาคต ซึ่งการที่เราวางเฉยได้เหมือนเรานั่งรถไปกับคนขับนี่แหละนะครับเราก็นั่งเฉยๆ เราไม่ต้องไปคอยสั่งคนขับรถ ว่าจะต้องอย่างไรขับรถแบบไหนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเดินหน้าถอยหลังนะเปิดไฟ จะเหยียบจะเบรกนะครับไม่ต้องเพราะว่าคนขับที่เขามีสติสัมปชัญญะ นะครับเขาก็จะขับเป็นนะครับ วางเฉยต่อความเปลี่ยนแปลงนะครับมันเปลี่ยนแปลงตลอดแหละเราทำอะไรอยู่คิดอะไรอยู่พูดอะไรอยู่เดี๋ยวก็มีความเปลี่ยนแปลงภายนอกเข้ามาภายในออกไปทั้งนอกทั้งในมาพบมาเจอ มาจากนะครับมา อยู่ตลอดเวลาฉันวางเฉยต่อ อนิจจังความเปลี่ยนแปลงความไม่เที่ยงนะครับจะได้ไม่เสียสมาธิ นะครับจะได้ไม่รู้สึกว่าถูกรบกวนสมาธิหรือว่าถูกทำให้เสียอารมณ์เสียความรู้สึกเสียความตั้งใจนะครับ ที่กำลังเรียนกำลังทำงานใช้ชีวิตเที่ยวกินเล่นนะครับทุกอย่างมัน มีความไม่เที่ยง หมุนเวียนเปลี่ยนถ่ายเทเกิดดับอยู่ตลอดเวลานะครับ ฉะนั้นการที่เรา วางเฉยก็ยอมรับเข้าใจความเป็นจริงมันก็ง่ายในการใช้ชีวิต เพราะว่าเราไม่รู้สึกว่าถูกบังคับ นะครับหรือว่าถูก กระทำหรือว่าเป็นฝ่ายกระทำหรือว่าเป็นผู้ที่ถูกครอบงำตอกย้ำ นะครับมันก็เลยอิสระจากความเป็นอนิจจังนะครับวางเฉยได้อิสระได้ไม่อย่างนั้นแล้วเราก็จะรู้สึกว่าไม่อิสระเราถูกบังคับถูกฝืนใจไม่ให้กินเที่ยวเล่นคบเพื่อนไปไหนมาไหนมีครอบครัวสังคม ซึ่งการที่เรา วางเฉยต่ออนิจจังนะครับและก็อิสระจากอนิจจังได้เนี่ย ก็เลยสบายนะครับสบายไม่เป็นไรทุกอย่างไม่เป็นไรผ่านได้ตลอดราบรื่นลุล่วงธรรมชาติจะเป็นเช่นไรฝนตกน้ำท่วมแผ่นดินไหวไฟไหม้อากาศเสีย นะครับคนมีกิเลสมีกรรมวิบากนะครับชีวิต ดำเนินชีวิตเป็นไปตามเรื่องตามราวนะครับ สุขบ้างทุกข์บ้าง สบายบ้างลำบากบ้างดีบ้างร้ายบ้างนะครับเราเจอได้หมดเพราะว่าเขาเรียกว่าวางเฉยต่ออนิจจังหรือว่าอิสระจากอนิจจังภายในภายนอก ไม่ได้หวั่นไหวไม่ได้วุ่นวายไม่ได้ยึดติดนะครับทุกอย่างเกิดระดับเกิดระดับอยู่ตลอดเวลาเปลี่ยนแปลงตลอดเอาแน่นอนไม่ได้ตลอด ฉะนั้นก็เลยวางเฉยได้เพราะอิสระจากอนิจจัง ถ้าเราไม่อิสระเรายังเป็นทาสยังกระทบไม่ได้ยังพบเจอยังพลัดพรากไม่ได้ยังสูญเสียไม่ได้ยังมียังเป็นไม่ได้เนี่ยก็ทุกข์หมดแล้ว เพราะว่าความทุกข์นี่ไม่เลือกชนชั้นวรรณะไม่เลือกเพศเลือกวัยเพราะอะไรอะไรมันก็ไม่เที่ยงเกิดดับเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นก็เลย วางเฉยต่ออนิจจังนะครับก็จะเป็นผลที่ออกมาคืออิสระจากอนิจจังมันสงบได้มันนิ่งมันเฉยมันวางได้มันไม่หวั่นไหวนะครับไม่วุ่นวายไม่เดือดร้อนกับความเปลี่ยนแปลงของชีวิตของสังขารธาตุซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดาเขาเรียก วางเฉยต่ออนิจจังนะ ว่างจากอนิจจังนะครับถ้าเราวุ่นวายกับอนิจจังทั้งขาขึ้นขาลงไปไปมามาเกิดเกิดดับดับเข้าเข้าออกเจริญเสื่อมเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเนี่ยไม่ได้นะครับมันจะวิปลาสเอามันจะเสียสติ มันจะรู้สึกถึงเสียสมาธิรู้สึกถึงหมดปัญญาหรือว่าขาดความรักความอบอุ่นความเมตตาขาดความยุติธรรม นะครับ ซึ่งก็เกิดจากการที่เราไม่เข้าใจไม่รู้ความเปลี่ยนแปลงความไม่เที่ยงของดินฟ้าอากาศสายลมแสงแดดธรรมชาติธาตุขันธ์อายตนะชีวิตสังขารโลกสังขารธรรม ซึ่งการที่รู้เนี่ยมันจะวางเฉยมันจะไม่เป็นไรไม่ให้อภัยได้นะครับให้อภัยได้กับทุกอย่างแต่วางเฉยได้อโหสิได้ทุกอย่างแล้วแล้วไปได้ ดังนั้นก็เลย ว่าง จากอนิจจัง นะครับเพราะว่าถ้าไม่ว่างเนี่ยมันจะไปวุ่นวายกับอนิจจังยังไปยุ่งไปยากไปเยอะกับอนิจจังนะครับ วางเฉยนะครับวางเฉย เพราะว่าถ้าเราไม่วางเฉยนี่เราก็จะทุกข์ตลอดเลย ทุกข์กับความเปลี่ยนแปลงที่มีในผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเลือดเอ็นกระดูกอย่างเงี้ย มันก็จะทุกข์ไปเรื่อย ความคิดคำพูดกระทำอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองและผู้อื่นซึ่งมันเปลี่ยนแปลงตลอดเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเอาสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวน่าปรารถนาไม่น่าปรารถนาซึ่งมันมีอยู่แล้วในสรรพสัตว์นะครับในคนทั้งหลาย ดังนั้นการที่เรา วางเฉย นะครับปล่อยวางอนิจจัง นะปล่อยวางอนิจจังอย่าไปเอาเรื่องเอาราวอนิจจังความไม่เที่ยงเป็นทุกข์อย่าไปทุกข์กับอนิจจัง อย่าไปยึดติดอย่าไปวุ่นวายอนิจจังปล่อยวางอนิจจังเมื่อปล่อยวางแล้วก็มันก็เป็นเช่นนั้นเองทุกอย่างเป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องสังขารเป็นเรื่องโลกเรื่องชีวิตเรื่องสมมุติ นะครับเรื่องธรรม เรื่องกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรม เรื่องสังขารทั้งหลายความละอายความประมาทไม่ประมาท มีสติสัมปชัญญะหรือไม่มีความละอายเกรงกลัวหรือไม่มี ความ เพียร นะครับมีอินทรีย์อิทธิบาทหรือไม่มี ศรัทธามี อินทรีย์แก่กล้าหรือไม่มีพละมีกำลังหรือไม่มีสัมโพชฌงค์หรือไม่นะครับมีมรรคหรือไม่เนี่ย มันก็ได้หมดแหละเพราะว่าเราอยู่กับปุถุชนก็ยังมีบ้างไม่มีบ้างอยู่กับพระอริยเจ้าอรหันต์ก็มีสมบูรณ์แบบซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับก็ไม่ต่างกัน ดังนั้นการที่เรา ปล่อยวาง อนิจจัง นะปล่อยวางอนิจจังก็ปล่อยวางทุกข์ได้ ทุกขังได้ปล่อยวางอนัตตาได้นะเมื่อปล่อยวางแล้วมันก็เบานะครับเพราะว่าเราคอย พบเจอหรือว่า ความเป็นอนิจจังความเปลี่ยนแปลงความไม่เที่ยงมันจะให้เรารู้เราสัมผัสให้เราทราบอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าเรารู้แล้วเข้าใจแล้วนะ ชัดเจนแล้วนะครับเบื่อหน่ายคลายกำหนัดแล้ว ก็วางเฉยกับอนิจจังได้ปล่อยวางอนิจจังได้ ไม่ไป อะไรอะไรกับอนิจจังในชีวิตของตัวเองและผู้อื่นเพราะถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา นะเรื่องธรรมดา นะครับสมบูรณ์แบบหรือว่าขาดตกบกพร่องยังไงก็ช่างมันก็แล้วแต่นะครับฉะนั้นก็เลยอนิจจังนะครับ อนิจจังกับสังขารทั้งหลายกับสังขารที่เป็นทุกข์ตามทั้งหลายเป็นอนัตตา ก็ปล่อยวางนะไม่ไป ยึดติดไม่ไปยืดเยื้อไม่ไปดึงดันนะครับไม่ไปผูกพันไม่ไปผูกมัดไม่ไปครอบงำตอกย้ำซ้ำเติม นะว่างจากอนิจจังนะว่างจากอนิจจังไว้ก่อน เมื่อว่างแล้วมันก็สงบนะครับสงบไม่วุ่นวายมันเย็นไม่เร่าร้อนมันเป็นสุขไม่ทุกข์มันวิเวกนะครับไม่ วุ่นวายนะครับมันสงัดสงบ ดังนั้นให้เราท่านทั้งหลาย วิเวกไว้โดยการที่ปล่อยวาง นะครับรู้เท่าทัน รู้เท่าทันอนิจจัง เพราะถ้าไม่รู้เท่าทันนี่มัน ยุ่งยากแหละ มันยุ่งยากสติสมาธิปัญญาเตลิดมาดังนั้นเมื่อเรารู้เท่าทันสติสมาธิปัญญาก็ตั้งมั่น นะครับสมาธิตั้งมั่นจิตตั้งมั่น นะครับมีสติอยู่นะครับมีการปล่อยวางอยู่มีความไม่ยึดติดอยู่มีความรู้ความเห็นความเข้าใจที่ไม่หวั่นไหวอยู่นะครับที่ไม่สงสัยนะครับนั้นก็เลย ปล่อยวางอนิจจัง นะปล่อยวางอนิจจัง ปล่อยวางให้มันเป็นอย่างที่เป็นตามธรรมชาติตามธรรมดาตามปกตินะครับเป็นเรื่องทั่วไป นะครับปล่อยวางอนิจจังด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ เมื่อปล่อยวางมันก็วางเฉยมันก็หลุดพ้นนะครับ